อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube Channel ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะทุกคนเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาแบ่งปันนะครับมาดูแนวทางฮานอยสามรอบแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาวันนี้กันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางลาวพัฒนานะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมี Facebook แชร์ลง Facebook ตนเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แนวทางนี้นะครับ ออกไปด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะฮะใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับที่อาจารย์ปักหมุดไว้ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับไปเฮงไปปังกันในกลุ่ม นะครับมีทุกแนวทาง นะฮะในกลุ่ม วี ไอ พี มีทุกแนวทางนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินไปเลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับเมื่อวานนี้นะครับแนวทางฮานอยนะครับก็เข้า ตัวรูดนะครับ ตัวเจาะหลุดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับเลขสูตรตัวเลขสามตัวนะครับเลขจับวินสามตัว นะครับแตกสามตัวตรงฮานอย วี ไอ พี นะครับอาจารย์ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า สูตรเลขสามตัวจับวินนะครับ อาจารย์จะปล่อยให้เฉพาะสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับเลขสามตัว นะครับจับวินสามตัว นะฮะเมื่อวานนี้แตกสามตัวตรงเลยนะครับ นอย วี ไอ พี นะครับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ได้รับกันไปนะครับใครอยากได้นะครับก็ต้องเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะเพิ่มเป็นเพื่อน นะครับกดที่ลิงก์ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพายเฮงนะครับไปรับ แนวทางตัวเลข จับวินสามตัวนะครับสูตรนี้ เป็นสูตรตัวเลขสามตัวนะครับเลขสามตัว ตรงสามตัวโต๊ดนะครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะฮะเอาใครสนใจอยากจะได้นะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไปเลยนะฮะอ้าววันนี้ นี่คือแนวทางฮานอยวันนี้นะครับนี่คือสูตร นะครับ แนวทางสูตรเลขฮานอยนะฮะวันนี้รูดเก้ารูดรูดสองรูดเก้านะครับรูดสองรูดเก้า สองตัวสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปดนะครับ ตัวกันนะครับกันหก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า นะครับสามตัวห้า สอง แปด สาม เก้า สอง สี่ หก เก้า ตัวเน้นนะครับเน้นสอง แปดเน้นเก้า สองเน้นสอง แปดเน้นเก้า สองนะครับแล้วก็ ตัวกันนะครับกันตัวเน้นหก เก้า เก้า หกนะครับกันตัวเน้นหก เก้าด้วยนะครับนี่คือแนวทางฮานอยนะครับสามรอบ เน้นนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับให้เน้นนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับเอาใครชอบแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ไปดู แนวทางลาวพัฒนากันนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อย่าลืมนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ตรงคำบรรยายนะครับอยู่ อยู่ใต้ชื่อเรื่องนะครับชื่อเรื่องคลิปนี้นะครับ กดเข้าไปนะฮะก็จะเห็นลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับไปรับแนวทาง เลขสูตรสามตัวตรงนะครับไปรับแนวทางเลขสูตรจับวินสามตัวตรงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับปังแน่นะครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเลขสูตร จับวินสามตัวตรงนะครับจับวินนะครับฟังดีๆนะครับเลขสูตรจับวินสามตัวตรง นะครับ ใครจะกด สามตัวบน สามตัวโต๊ดก็ได้ แล้วแต่นะครับสูตรนี้ อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับใครอยากได้ต้องเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไปเอา นะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้าฟรีตลอดชีพนะครับทุกคนอ่ะ ต่อไปครับแนวทางลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับอ่ะดูกันครับทุกคน งวดที่แล้ว เข้ารูดศูนย์นะครับ งวดนี้นะครับ รูดศูนย์กับรูดสองนะครับวิ่งรูดศูนย์วิ่งรูดสอง สองตัวครับหนึ่งศูนย์ จะมาอีกไหมทุกคนนะครับงวดที่แล้วออกศูนย์หนึ่ง งวดที่แล้วออกศูนย์หนึ่งล่างนะฮะ ลาวพัฒนาเป็นไปได้หมดครับเอาตัวเดิมมาออกก็ได้นะครับหนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้านะครับตัวกัน กันหกศูนย์กันหกหนึ่งกันสองหกครับ กันหกศูนย์ หกหนึ่ง สองหกนะครับ สามตัว สองเก้าศูนย์ หก สองหนึ่ง สองเก้าศูนย์ หกสองหนึ่ง นะครับ ตัวเน้นเน้น เก้าศูนย์ เน้น สองหนึ่ง เน้น เก้าศูนย์ กับเน้น สองหนึ่ง นะครับ อ่ะ นี่คือแนวทางลาวพัฒนานะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอ ใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ใครจะเข้ากลุ่มก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ เพิ่มไลน์เป็นเพื่อน แล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับ พิมพ์แจ้งน้องแอดมินนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ อ่ะ ชอบตัวไหนทุกคนนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ คอมเมนต์มาบอก เพื่อนๆใน ห้อง คอมเมนต์ด้วยนะครับอ่ะ ส่วนอาจารย์ก็ชอบ เก้าศูนย์ กับ สองหนึ่ง นะครับ สามตัว สองเก้าศูนย์ หกสองหนึ่ง นะฮะ ขอให้แตกขอให้ปังนะครับ วันนี้ลาวพัฒนาแล้วก็ ฮานอยนะครับ สูตรเลขจับวิน สาม ตัวตรง นะครับ อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ อาจารย์ปล่อยให้เฉพาะ สมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากรวยอยากปังนะครับ อยากถูก สาม ตัวตรง กับอาจารย์ก็เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ไปรับเอานะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินเลยนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ เอาให้ดู ย้อนอีกทีนะครับ นี่คือแนวทางฮานอยวันนี้แตกสามรอบแน่นะครับ วันนี้ฮานอยแตกสามรอบอีกแน่ครับ อ่ะ นอยพิเศษ นอยปกติ นอย วี ไอ พี นะครับ ให้เน้นนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับ นอยพิเศษก็ติดไว้พอได้ลุ้นนะครับ วันนี้อาจารย์มั่นใจแตกแน่ครับ ฮานอยกับลาวพัฒนาแตกแน่ครับวันนี้นะฮะ มั่นใจ เอ้า ใครชอบแคปหน้าจอ ใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ขอให้ทุกคน เฮงเฮงปังปังถูกหวยรอยเบอร์กันทุกๆคนนะครับ อ้าว นี่คือลาวพัฒนา โอเคเนาะ คงเห็นกันหมดทุกคนแล้วนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ร่ำรวยเงินทองหมันๆปังๆกันทุกคนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปไลฟ์สดต่อไปสวัสดีครับ